เราจะอยากจะถามเพื่อความมั่นใจนะคะว่าเพื่อนของเราเนี่ยเข้าใจหรือเปล่านะคะ สิ่งที่เราอธิบายให้ว่าเอ้ยต้องทำแบบนี้แบบนี้นะ นั่นก็คือเราจะถามเขาว่า verstehst du verstehst du นะคะ verstehen มาจากคำว่าเออ verstehst นะคะมาจากคำว่า verstehen เนาะเพราะฉะนั้น du ใช้กับ st นะคะตัวนี้เลย verstehst นะคะตัว s กับตัว t คือเสียงเดียวกันนะคะ แค่ตัว s ยาวตัว t สั้น ตัว s คือ t ตัว t คือ t นั่นเอง แต่ลิ้นของเราหรือปากของเราทำงานที่เดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นออกเสียงควบเลยค่ะ verstehst du นั่นเอง du นะคะ เธอเข้าใจหรือเปล่านะคะ verstehen คำนี้อยู่ตำแหน่งที่หนึ่งเป็นการถามนะคะ du แปลว่าเธอใช้กับคนที่เราสนิทด้วยเพื่อนเราคนอายุน้อยกว่าหรือเด็กๆนะคะ แต่ถ้าเราไม่รู้จักเขาเราไม่สามารถที่จะใช้ du ได้นะคะ เราต้องใช้คำว่า sie.